สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ประธานกกต.แจงศาลรัฐธรรมนูญปมร่างกฎหมายเลือกตั้งแล้ว ยกเลิกคำนวณสสเขตปาร์ตี้ลิสต์พึงมี ประธานกกต.แจงศาลรัฐธรรมนูญปมร่างกฎหมายเลือกตั้งสสแล้ว ระบุทั้งรัฐธรรมนูญกฎหมายลูกเปลี่ยนแปลงทำกกต.ไม่ต้องคำนวณสสเขตปาร์ตี้ลิสต์ที่แต่ละพรรคนั้นพึงจะมีตามมาตรา 92 ถึงมาตรา 94 2 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานกกต.ได้นำคำชี้แจงของนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.กรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ส่งความเห็นเพิ่มเติม ในคำร้องที่ประธานรัฐสภาส่งความเห็นของสสและสวขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 148 วรรค 1 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 132 ว่าร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 25 และมาตรา 26 มีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 93 และมาตรา 94 หรือไม่ และตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ ไปส่งยังศาลรัฐธรรมนูญแล้ว โดยในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกรอบระยะเวลา 15 วันที่ศาลกำหนดให้ชี้แจง โดยประเด็นที่ศาลขอให้กกต.ชี้แจงเกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีคำนวณสสบัญชีรายชื่อหลังมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พ.ศ. 2564 และร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสวงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งมีรายละเอียดว่าประธานกกต.ได้ชี้แจงว่ารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พ.ศ. 2564 ไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 92 ถึงมาตรา 94 ให้สอดคล้องกับรูปแบบการเลือกตั้ง ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอีกทั้งร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยยกเลิก วิธีการคำนวณจำนวนสสที่แต่ละพรรคจะพึงมีและจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคพึงจะได้รับ กกต.จึงไม่มีกรณีที่ต้องคำนวณหาจำนวนสสบัญชีรายชื่อตามมาตรา 92 หรือมาตรา 94 ความคืบหน้าล่าสุดชวนหลีกภัยเผยฝ่ายค้านยื่นซักฟอก 14 พฤศจิกายนย้ำรัฐบาลคุมเสียงข้างมากป้องสภาล่ม เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรประชุมร่วมกันกับวิป3ฝ่ายได้แก่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและสวอาทิเช่นนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานวิปฝ่ายค้านนายชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาลนายพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและนายมหันนพ เดชวิทักษ์สวโดยใช้เวลาประชุมประมาณ30นาทีจากนั้น นายชวนกล่าวถึงผลการประชุมว่าวันนี้เป็นการประชุมเพื่อหารือวาระการประชุมของสมัยประชุมนี้ซึ่งจะเริ่มวันที่1พฤศจิกายนถึง28กุมภาพันธ์ซึ่งในช่วง120วันต่อจากนี้มีวันหยุดที่ตรงกับวันประชุมเพียงแค่วันที่16ถึง18พฤศจิกายนเนื่องจากเป็นการประชุมเอเปก จากนั้นก็ประชุมตลอดเว้นแต่ยุบสภาเสียก่อน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยการประชุมสภามีเรื่องที่ค้างอยู่เป็นญัตติจำนวนมากจึงได้หารือกับที่ประชุมว่าการประชุมในสัปดาห์นี้จะขอเสนอญัตติ2เรื่องและจะใช้เวลาพิจารณาทั้งวันสำหรับการประชุมสัปดาห์ถัดไปนั้นจะเป็นการพิจารณาเรื่องเพื่อทราบและได้ขอให้ประชุมเลิกค่ำหน่อยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาประชุมวันศุกร์บ่อยเกินไปนี่คือแนวทางการทำงานที่สภาสามารถทำได้ภายใน120วัน นายชวนกล่าวต่ออีกว่าญัตติที่จะมีการเสนอประมาณกลางเดือนนี้คือญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา152โดยเบื้องต้นจะเป็นวันที่14พฤศจิกายนส่วนจะพิจารณาวันไหนนั้น ตนนั้นได้ให้ไปหารือกันว่าแต่ละฝ่ายจะขอเวลาอภิปรายกี่วันเพราะการอภิปรายครั้งนี้แต่ละฝ่ายมีสิทธิ์ที่จะเสนอข้อเท็จจริงและให้ความเห็นได้ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านจึงต้องหารือเพื่อให้ได้ข้อยุติว่าแต่ละฝ่ายจะใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อที่จะได้นัดต่อไปอีกว่าการอภิปรายจะเป็นช่วงใด คาดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้า นายชวนกล่าวอีกว่าส่วนระเบียบวาระการประชุมร่วมรัฐสภามี4เรื่องเช่นร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติและการแก้ไขรัฐธรรมนูญของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่งจะสามารถพิจารณาได้ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเมื่อถามว่าได้กำชับหรือขอร้องให้สมาชิกให้ความร่วมมือไม่ให้มีการประชุมล่มอีกหรือไม่นายชวนกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของสมาชิกอยู่แล้วไม่ต้องไปเตือนเนื่องจากรัฐบาลมีเสียงข้างมากก็ต้องนำเสียงมาให้ครบและหน้าที่การประชุมสภาก็เป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ข้อสังเกตคือบางทีองค์ประชุมครบแต่ไม่กดแสดงตนจึงทำให้มีปัญหาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่กำลังศึกษาว่าในอนาคตควรจะมีการแก้ไขอย่างไร ความคืบหน้าล่าสุด ไร้ปัจจัยเสี่ยงยุบสภา วิษณุฟันธง บอกอย่าคิดฟุ้งซ่าน แจงเริ่มนับสังกัดพรรค 90 วัน 1 พฤศจิกายน 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนกรณีสภาผู้แทนราษฎร อยู่ครบวาระ ในวันที่ 23 มีนาคม 2566 หากสสต้องการย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ 90 วัน จะเริ่มนับตั้งแต่วันใด เนื่องจากมีการพูดว่าต้องลาออกจากพรรคเดิมก่อน 24 ธันวาคม 2565 ว่า หากอยู่ครบวาระถึงวันที่ 23 มีนาคม 2566 จะต้องนับระยะเวลา 90 วันไปถึงวันเลือกตั้ง ส่วนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ระบุ หากสภาอยู่ครบวาระจะมีการเลือกตั้งในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 หมายความว่าจะต้องเริ่มนับเวลาจากนั้นลงมาใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าโมเดลของกกต.เป็นการคิดเผื่อไว้เท่านั้น เพราะกกต.ไม่ทราบว่าสภาจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ จะยุบสภาหรือครบวาระ เมื่อถามว่าสมมุติว่าการเลือกตั้งมีขึ้นวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ช่วงเวลาที่สส.สามารถลาออกไปอยู่พรรคใหม่วันสุดท้ายตามกรอบ 90 วัน คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่ายังไม่เคยลองนับ เมื่อถามย้ำว่าขณะนี้สังคมสับสนว่าวันสุดท้ายที่สสจะลาออกจากพรรคได้ เพื่อให้ทันกรอบ 90 วันในกรณีสภาอยู่ครบวาระ คือวันที่ 24 ธันวาคม 65 นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีอะไรสับสน เมื่อสภาเปิดแล้ว ใครจะเริ่มคิดอ่านอย่างไรก็ควรจะเริ่มคิดได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปได้หลายอย่าง เมื่อถามถึงข้อสังเกตว่าหากยุบสภาแต่กฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งยังไม่ผ่าน รัฐบาลจะถืออำนาจรักษาการต่อไปยาวนานจนกว่าจะมีกฎหมายลูก นายวิษณุกล่าวว่าอันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่บางคนคิดแต่รัฐบาลไม่รู้ หากเกิดเหตุอย่างนั้นขึ้นมาน่ะจะอยู่กันอย่างไร จะใช้กฎหมายอะไร เพราะรัฐบาลน่ะไม่ได้เป็นคนชี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของกกต.จะเป็นคนชี้ และถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ รัฐบาลไม่มีอำนาจไปกำหนดอย่างนั้น เมื่อถามว่ารัฐบาลจะไม่ยื้อเวลารักษาการช่วงที่มีการเลือกตั้งใช่หรือไม่ เนื่องจากมีเงื่อนไขระยะเวลาในรัฐธรรมนูญบังคับอยู่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ได้ อย่างไรก็ต้องมีการเลือกตั้ง เลือกผิดเลือกถูกก็ต้องเลือกไปก่อน และให้ศาลไปชี้เอา สุดท้ายหากไม่มีกฎหมายลูก ก็ต้องหาทางร่วมกันจนได้ว่าจะเอากฎเกณฑ์อะไรมาจากไหน ส่วนความคืบหน้ากฎหมายลูกนั้นทั้งสองฉบับนั้นน่ะ ศาลรัฐธรรมนูญขอให้กกต.ชี้แจงภายใน 15 วัน ซึ่งวันนี้ยังไม่ครบ 15 วัน และหากชี้แจงแล้วศาลคงตัดสินได้ ไม่คิดว่าจะช้า เพราะเป็นปัญหาข้อกฎหมายไม่ต้องสืบพยาน ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินปัดดูดสสพลังประชารัฐ แจง บ้านใหญ่ปากน้ำโผล่ร่วมเฟรม ลั่นพร้อมเลือกตั้งแล้ว เมื่อเวลา 8:40 น.ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวการยุบสภา ในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ว่าไม่ทราบ ก่อนจะชี้ไปยังตึกไทยคู่ฟ้า พร้อมระบุว่าเป็นอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผู้ตัดสินใจ แต่เราได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว ไม่ว่าจะอย่างไร ให้ผ่านการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปกไปก่อน และในสัปดาห์นี้คงจะยุ่งเรื่องของการเตรียมจัดงานเอเปก เมื่อถามว่ามีสัญญาณว่าจะยุบสภาส่งมายังพรรคร่วมรัฐบาลหรือยัง นายอนุทินกล่าวว่าอำนาจการยุบสภาเป็นของนายก เราจะไปคาดการณ์หรือก้าวล่วงอะไรไม่ได้ เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของวาระสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้อยู่แล้ว จึงต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอด เมื่อถามว่ามองอย่างไรกับสูตรการจับมือจะตั้งรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยจะจับมือจับขั้วใด นายอนุทินกล่าวว่าเคยพูดไว้แล้ว ขอให้รอผลการเลือกตั้ง เย็นวันเลือกตั้งค่อยมาถาม เมื่อถามว่าขณะนี้มีสสพรรคพลังประชารัฐเตรียมย้ายบ้านมาพรรคภูมิใจไทยบ้างหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่ทราบ ขณะนี้ยังไม่มีการเข้ามาพูดคุยกันแต่อย่างใด ต่อข้อถามว่าสสกลุ่มปากน้ำจะย้ายมาซบพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ หลังมีภาพของนายชนสวัสดิ์อัศวเหม แกนนำของกลุ่มปากน้ำก้าวหน้า รับประทานอาหารร่วมกันกับนายอนุทินชาญวีรกูลกล่าวว่า ภาพที่ปรากฏเป็นเรื่องการเกี่ยวดองทางครอบครัว รู้แล้วว่าตนนั้นเป็นดองกันอย่างไรกับนายชนสวัสดิ์ เมื่อถามว่าจะมีความเกี่ยวดองกันทางการเมืองหรือไม่ นายอนุทินกล่าวติดตลกว่า ลูกอยู่แต่พ่อนะไม่อยู่ ลูกแต่งงานเมื่อไหร่ก็เข้าบ้านก็เป็นลูกผมไง